สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Marin Channel วันนี้ช่อง Marin Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูการปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกโคโลคาเซียของเรานะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะคะ เช้านี้ก็เลยมีเสียงกบเสียงอึ่งบ้างนะคะ เป็นธรรมดาบรรยากาศบ้านๆของเรานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เมื่อก่อนนี้นะคะ เราจะปลูกในลักษณะ แบบนี้นะคะ ก็คือมีกระถางนะคะ แล้วก็มีกะละมังรองน้ำด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางเพาะแล้วก็มี รองน้ำเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ต้นเล็ก ปรับเป็นต้นใหญ่เราก็ยังใช้กะละมังรองน้ำให้เขาเหมือนเดิมนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นต้นเลมอนนะคะ ก็ทำในลักษณะเดียวกันค่ะ ก็คือปลูกในกระถางแห้งธรรมดานะคะ แต่ว่ามีกะละมังมารองน้ำด้านล่างของเขานะคะ อันนี้ปลูกกระถางแห้ง เนี่ยค่ะ ต้นนี้นะคะ เป็น โคโลคาเซีย แบ็คโคลอนนะคะ เราก็ยังปลูกในลักษณะแบบเดิมอยู่ก็คือมีกะละมังแบบแห้งนะคะ เป็นกระถางต้นไม้ทั่วไป นะคะ ใช้ปลูกอยู่ด้านบน แล้วก็มีกะละมังอีกใบหนึ่งไว้รองน้ำข้างล่างนะคะ มาดูว่าเราปรับเปลี่ยนไปยังไงนะคะ หลังๆมานะคะ เรามีวิธีการแก้ปัญหาก็คือ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้กะละมัง ที่เราเคยนำมารองน้ำนะคะ นำมาเจาะรูด้านข้าง เราไม่เจาะด้านล่างนะคะ เราจะเจาะตรงกลางของกะละมังหรือค่อนลงไปด้านล่างหน่อยนะคะ ไม่ไม่กึ่งกลางนะคะ ประมาณขึ้นมาประมาณ หนึ่งนิ้วนะคะ เราก็จะเจาะรู เพื่อให้เขาเป็นกึ่งน้ำกึ่งแห้งนะคะ เพื่อให้การปลูกของเราเป็นกึ่งน้ำกึ่งแห้งก็คือเหมือนมีกะละมังรองด้านล่างนะคะ แต่เราใช้ใบเดียวเลยนะคะ น้ำจะไม่ไหลออกด้านล่าง แต่จะมีน้ำขังไว้ด้านล่าง นิดนึงแล้วก็จะไหลออกตามรูที่เราเจาะไว้นะคะ หลังๆมาเราจะปรับเป็นลักษณะนั้นหมดนะคะ ก็คือ เจาะรู ของกะละมังนะคะ ที่เราเคยซื้อมารองน้ำนะคะ แล้วก็เพาะต้น โคโลคาเซียแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเจาะรูด้านข้าง กะละมังนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะเจาะรูด้านข้างเนี่ยค่ะ เพื่อนๆ อันนี้คือการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการปลูกนะคะ กระถางใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ เราก็ใช้กะละมังไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็เจาะ เจาะด้านข้างกะละมังเหมือนกันนะคะ อันนี้คือการปรับเปลี่ยนวิธีปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นกะละมัง เราจะไม่ใช้กระถางแห้งแล้ว เพราะว่าต้องใช้หลายขั้นตอนนะคะ ก็คือต้องมีกะละมังมารองอีกอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเกิดปัญหานะคะ เวลาเราใช้กะละมังรองน้ำเนี่ย ก็จะทำให้เราเจอปัญหา ลูกยุงนะคะ มียุงเยอะเลย แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้นะคะ ก็จะลดปัญหาเรื่อง ยุงมาวางไข่ได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เลยมีเรื่องราวดีๆในการปรับเปลี่ยนการปลูก เผื่อเพื่อนๆจะนำไปใช้บ้างนะคะ ของเราก็ยังปรับเปลี่ยนยังไม่หมดนะคะ ทุกต้น ก็เริ่มปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ให้มีในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือ มีกะละมังเราเจาะตรงกลางนะคะ ถ้าน้ำขึ้นมาถึงตรงรูเขาก็จะไหลออกนะคะ ด้านบนก็จะเป็นกระถางแห้ง นะคะ ส่วนด้านล่างก็จะมีน้ำขัง ส่วนหนึ่ง แล้วก็ถ้ามาถึงตรงรูเนี่ย น้ำเขาก็จะไหลออกนะคะ ก็จะเป็นกึ่งน้ำกึ่งแห้งแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ฝากติดตามช่อง Marin Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ